มีจังหวะว่าง เล่นหมากรุกกันครับ เปิดเข้าไป แทงสูงมาเลย เบี้ยไปรับไว้ ม้าขึ้น เขาเล่นม้าเทียมเบี้ยสูง ทำลายเบี้ยสูงก่อน กิน แทงไล่เม็ด กินเข้าไป ไล่ม้าต่อ เปิดคลองเรือก่อน ขุนจะขึ้นทางขวา เอาเรือไปดักไว้ ม้าเขาลอยอยู่นะ ไม่มีจังหวะขึ้น ชวนแลกม้าเราจะหงายจะได้หงายเบี้ย กินทางนี้ กินไป โคนจะมา เบี้ยกันไว้ก่อน จับสองม้า เอาม้าออกเลย แทงไล่โคน ถ้าถอยก็จะตันนะ ขึ้นไปจะลุกกินม้า ขึ้นไม่ได้กินเลย กดกินเบี้ย เอาโคนมาผูก โคนขึ้นไป ชวนต่อเรือ กด ขึ้นไปก่อน กันในอนาคตไม่ให้เขาเอาเรือลงมาลุกนะ กินเบี้ยยังไม่ได้ จับกินสอง กิน จะไล่โคนดักไว้ เอาเรือออกก่อน ให้กินเบี้ยก็กิน จับโคน ขึ้นไป เดี๋ยวโคนจะลุกแล้วกิน เม็ดนะ เอาโคนมาผูกก็ลุก จะลุกกินเรือ คุณก็ต้องขึ้นละ ลุก อ้าว โคนลงมางี้โคนเราขึ้นได้คุณก็อยู่ตาอับแล้วนะ แก้ไม่ได้แล้ว ลุก เกมที่สองครับ เบี้ยยันไว้ เปิดเข้าไป เขามาเทียมเบี้ยคู่กลาง เปิดคลองเรือก่อน เรือไปดักไว้ กดหน้าขุนอีก จะเปิดพื้นที่หน้าขุนเขานะฮะ กิน ไม่หนี กินเข้าไป ไล่ ถอย ต่อไปก็จะขึ้นยากนะ เดินหน้าเลย แทงไล่เม็ด เบี้ยเราขาดนะ ขึ้นไป เตรียมโจมตีหน้าขุนก็ เอาเม็ดมากัน กิน กินลุกเข้าไป กินลุกอีก มาลุก หงายกินม้าแล้ว เขาหลบม้าไม่ได้นะเขาต้องหลบขุนถ้าหลบม้านี่เสียเรือ อย่างนี้เสียเรือ ลุก พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ